วนความเพียนมาจากยอดรวนสองกล้งที่22ตอนที่3วันที่24มกราคมพศทองัหาบทที่9พุทธานุสติอิติปิโสภะคะวาอารางังสัมมาสัมพุทโตวิจาจาาณนะสัมพันโน สุขโตโลกะวิโตอนุตตโรปุริสตธรรมสารติสัตถาเทวมนุษสานุปุตถุปะคะวาติบทที่สิบธรรมานุสติสวาคาโตปะคะบตาตโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนญยิโกปัจจัตตังเวทิตัตโปวิญญูหีติบทที่สิบเอ็ดสังกานุสติ ส ah: ุปฏิป네ันโนปะคะวัโตสาวะคะสังโฆปุชุปฏิปันโนปะคะวัโตสาวะคะสังโฆญาญาปฏิปันโนปะคะวัโตสาวะคะสังโฆสามีจิปฏิปันโนปะคะวัโตสาวะคะสังโฆจติจังจัตตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสบุคคลาเอสาวะคะวัโตสาวะคะสังโฆ อาหุเนโยพาหุเนโยตักกิเนโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสาติบทที่สิบสองสักกตวะสักกตวะพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอิตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสัพเพ ทุกขาโหปัสสเมนตุเตสักตวาธรรมะตะนังโอสัถาอุตตะมังวะรังปริจาหูปัสสมะนะนังธรรมะเตเชนะสตินานิสันตุปัตตวาสัพเพพยาโหปัสสเมนตุเตสักตวาสังฆะตระนังโอสัถางุตตมังวะรังอาหุเนยังปะุเนยังสังฆเตเชนะสตินา นัสสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวุปัสะเมเตุเตบทที่1ิปคาถาชินาพันชรสมเด็จพระพุทธเตานโทพระมรังเสศชยาสนาคตาพุทธาเชตวามรังสวาหะนังจตุสัจจาสพ,พังระสังเยปิวิงสุนาราสภา ตันหังกาลธาโยพุทธาอัตถวิสติณยาคาสเปปติติตาไมหังมัตตะเกเตมินุสราสีเสปฏิติตโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปติตโตไมหังปุระสัพพนาคโรอัตเทเยเมอนุรุตโถสารีพุทโธจะทักขิเนโนทัญโย ปิติภาคัสสมงคกคลาโนจาวาคเมทักกิเนสาราเนมหังอาสงอานันทะราหุลากัสสปจะมหานาโมอุปาสงวามโสตะเกเกสโตปันติภาคัสสมงสุริโยวัปปังกะโรนิสันโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิ บุงคบุมารากาะกัสโปเทโรมเหสีจิตาวาทาโคโสมัยหังวาทานีนิจังปฏิทฐาสิคุณากะโรปุนโนอังคุลิมาโลจะกอุปปาลีนันทเสวะีีเถราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลากามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกา เอตาสีติมหาเทระชิตะวันโตชิโนรสาชะลันตาศีละเตเจนะอังคะมังกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิตักินเมตะสุตะกังตะฉังคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละังคันธโมรปริติตจาอายานจากขาสุตะคัง อาเกเสชะตานังอาสิเสสาปากาลสันติตาชินานานาวสังยุตตาสัตตปกาละลังกตาวาตาปิตตาทิสัญชาตาภิตขุปัตตะวาอเสสาพินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวาโตเมสกิตเจนะสัทธาสัมพุทธปัจเรชินา ปัจจาระมัดมันหิวิหารัติงมหิตะเลสทัทาปาเลตุมังสเพตเตมหาปูริสาสภาอินเจวะมันโตสุขุตโตสุรักโขชินานุภาเวนะชุติปัตโวธรรมานุภาเวนะชิตาติสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตะรายโย ตัทธมาุภาวะปาลิโตจารามิชินาปัตเรลติป <c oughs> ุติบสีปุสวดภาวงมาคาภาวงสหัสสมาพินิมิตาสาวุตันทังครีมีขาลังอุทิตาโครา,าสเซนามารังธานาทิธรรมมัญชิติวาชิตาวามุนิโตตันเตชะสาภาวันตุเตจัยมังขาลานิ मारातिरेकमपि युर्पिति सपरातिं कोरम्पनापवकमक्कमथप्तयः खन् खन्ति सुतं कविति wastha dunantang me tammpuse kawi na citawa muto tante casa ba te jayaangkalae bukit tak khamatihan tauta runanang tawan tio ceang khulima lawanang iti pisang kata manu cita muto tante casa ba te jayaangkalae katawa nakata mutarang iwi kap pinin ya cinca jatuh jawa janang janaka jaman te sante naso mabitina citawa munento tante casa pabatute jaya mang kala satyang wihaya mati sat, sat jakawa taketung wata piro kita manang anti antaputang panja pasalito citawa munento ตันเตชะสาปาวัตุเตชยมังขลานินันโทปานันทับปุจฉังวิปุตังมหิตติปุเตนะเถนะปุชฉเกนัทมาปยันโตอิทูปเทสเวตินาจิตวะมุนินโทตันเตชะสาปาวัตุเตชยมังขลานิ ทุกขาทุติปุชาเกนฑสุทันทะหัตทั้งพลังวิสุทธิจุตินิตรติปิกาพิธานังยานาคเทนวิตินาจิตตวะมุนินโทตันเตชะสาปพะวัตุเตชะยมังคะลานิเอต้าปิปุตชะยมังคะลาอัตตคาตถายวาจโนตินาทิเนสารเตมาตันติหิตวานานกคบิบิธาในจุปัตตวานิโมขังสุขัง อาิตมเมยานาโรสัปัญโยมหาการุณิกนัโทหิตายสัพปปานินังปูเรตวาบารมีสัพปะปัตโตสัพโธติมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยามังขะลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโน A wang ta wang vi cha yo ho hi cha ya su mang khle apara chita balang ke si se patabipo khle apise ke sapaputta nang atapatto pamoa tatisuna kattang suk mang khle su pak patang su hutitang suk khno su mu hutto cha sujit tamlam maca Pataki nang kaya kambang wajah kambang pataki nang pataki nang mano kambang paniti te pataki na pataki na katawa na lapan tante pataki ne papan kalang rakan tu sap pate bata sap paputa na satan soti te ะมังคะลังรักขันตุสัพปเทวตาสัพพธรรมะปะเวนะสตานโสติปวันตุเตปวันตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพปเทวตาสัพพสังฆานุเอาเวนะสตานโสติปวันตุเตบทที่สิบห้าปฏิทานาคาธายาเทวะ สันติวิหารวาสิกนีตูเปคโรโปธิขเรตะหิงต,ห,งต,ห,งตหิงตาธรรมธาเนนะภะวันตุปูชิตาสโสถิงคโรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจาัมัช,ชานปกาจาพิกขโวสารามิกาทานาปติอุปสกาคามาจเาทสานิคามาจาอิสระสัปปา นปูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาพุทธาเยปิจะอันตะสัมภวาสังเสทชาตาอัตรโวปติกาดิยานิกังธรรมวะรังปฏิติปิติปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกะรนตุสังขะยังทาตุจิรังสตังธรรมโม ธรม,มัตาราจบุขลาสังโฆโหตุสมัคโว,วะอัตยะจัิตายาจะหัมเหรักขตุสัทธัมโมส,สัพเพปิธรรม,มจาริโนวุถิงสัพพาปุเนยามะธรรมีอริยัปเวทิเตปสันนานตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปะไปเวชนโตกาเลเทโวปวัสสตุทธิภาวยะสตตานังสัมมิตังเนตุเมทะนิงเมตาปิตาจะอัตตาราชังนิจังรักขันติขุทะกังเอวังธรรมีนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทาวทิสิบก เทวตาอุโยชนะคาถาบทสรงเทวดาทุกขับปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสขับปัตตาจะนิโสกหุตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังบุญยสัมปทังสัพเพเทวานโมตันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธาย สสสังรักขันตุสัพพธาภวนาภิราตาโหนตุกัจฉันตุนตเทวาตาขาตาบทที่จิบเจ็ดสมังคนละคาถา โหตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุปาเวนะโสตีโหนตุนิรันตะลังโหนตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุปาเวนะโสตีโหนตุนิรันตะลังโหนตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุปาเวนะสุทีหุนตุนิรันตะรัง สัพเพพุทธาปัจลภัตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันตามสสะพะโสสัพเพพุทธาปัจลภัตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันตามสสะพะโสสัพเพพุทธาปัจปัตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันตามสสะพะโสสัพเพพุทธาปัจลภัตาปัจเจกานันจะยังพระลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันธมิสัพพโสสเปพุทธาภรพปตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันธมิสัพพโสสเปพุทธาภรพปตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันธมิสัพพโสสเปพุทธาภรพปตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันธมิสัพพโส สเพพุทธาปลััตตาปจเจากานันจานยัางพัะลังอนันตานันจเตเชนาราารระรักขันปัตมิสัพปโสสัพเพพุทธาปลััตตาปจเจากานันจานยัางพัะลังอนันตานันจเตเชนะร,าการักขันปัตมิสัพปสโสด้วยอ,อนุภาพแห่งเัรจักอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งหการบูชาพระรัตน์ใรด้วยการศรัตยาบทสวดมนต์ ล่าสูตรพระปาริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าคอยพ้นจากทุกวไปตั้งปววขอให้ข้าพเจ้าอย่าเดินทางทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเทวดาทัทธทธ้ทงหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดพรยิยมน์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลปฏิายยการยศศรีเรียนยศศรีเรียนว่ารู่ิโอแผ่ตลอดจน วัตถุของคนตั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นแอบเรี่ยมด้วยอนุภาพเองพระปฏิตระโสำํร็ร็จศักดิ์สิทธ์ทุประการเทอสารบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็น พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาขอคนนี้จงส,ส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาเรื่องสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอโปรดหลอดจากราชภายัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์ภายทุกใจทั้งสินประสบความสําเร็จเจริญนุ่นเดือนนอนที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติปริบาลสมบัติมีดวงตาเห็นตารรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมาฐานเกิดปัญญาญาณและ,จะเจริญด้วย จัดตัวรับพิภารทั้ง4คืออายุวันนะสุขะพระละเทินขออนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าทุกท่านสาธุ